สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ มาสกายวอล์กนะครับ มาสกายวอล์กเชียงคานนะครับ ก็เลยขี่รถจากเชียงคานขึ้นมาท่าลี่นะครับ ไปอ่าตรงพรมแดนนะครับ Winya ว่าสิข้ามไปพรมแดนไปประเทศสปป.ลาวเนาะบ้านใกล้เคียงเนาะปรากฏว่าพรมแดนเพิ่นปิดนะครับเพิ่นปิดเพิ่นปิดบ่ให้เฮาเฮาข้ามไปนะครับเนาะบ่ให้เฮาข้ามไปเพิ่นปิดพรมแดนเนาะก็เลยตีรถมาเข้ามาที่อำเภออำเภอท่าลี่นะครับ มาผ่านมาเห็นพระเจดีย์งามงามนี่แหละครับกับก็เลยศรัทธาเนาะครับผมรู้สึกศรัทธาและครู่เพิ่นก็เห็นเนาะก็เพิ่นอยากมาไหว้นะครับ ผมก็เลยพาเพิ่นแวะเข้ามานะครับ อยู่ที่อำเภอท่าลี่เนาะตรงในตัวอำเภอเพิ่นนะครับนะเบิ่งระฆังใหญ่ที่สุดเลย ผมเห็นตั้งแต่เกิดมานะครับ ตั้งแต่ Winya เกิดมาเฮาสิเห็นระฆังที่ใหญ่ที่สุดนะครับเนาะนี่แหละนะครับ นี่บรรยากาศเพิ่นแล้วก็ระฆังที่ใหญ่ที่สุด Winya ก็เฮาสิเคยเห็นนี่ครับนี่เห็นบ่ใหญ่ใหญ่ส่ำใดพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าต้นโพพี่น้องง่ายบางว่าต้นโพระฆังนะครับเอาของใหญ่พี่น้องสังเกตว่าต้นไม้เอาต้นไม้ต้นนั้นเครื่องค่อนต้นไม้ไปเลยนะครับใหญ่มากนะเกิดมาเขาจะเคยเห็นนะครับเนาะย่าก็เขาจะเคยเห็นนี่วัดเพิ่นนะครับบรรยากาศประดับประดาสวยงามเลยนะครับวัดเนาะอันนี้เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะนี่ครับบอกหลวงพ่อประทานไปแล้วนะครับ มาไหว้เลยครับนี่ตักบาตรประจำวันเกิดนั่นก็มีนะครับเพิ่นก็เฮ็ดไว้พร้อมสำหรับอย่างแน่นี่ปีชวดหนูฉลูวัวเขาจะมีบอกเบิดก็สิเป็นพระประจำวันเกิดนะเป็นทำบุญพระป่าประจำวันเกิดโอ้นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ประดับประดาสวยงามนะครับเนาะก็ดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นนะครับดอกไม้ธูปเทียนนักบูชาเออแล้วพี่น้อง Winya มาสะดุดตาตรงนี้อยู่นะครับงัวสองหัวนะครับ พี่น้องไปเบิ่งบ่แม่นคนสองหัวนี่คนสองหน้า <laughs> นะครับเนาะอ่านะครับเอามาเบิ่งครับเรื่องจริงที่เขาเจ้าสตาฟไว้เนาะพระเจ้ามาถวายวัดทำบุญพระประจำวันเกิดเซียมซีนี่นะเจ้าทองวัวสองหัวเห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องจริงๆเด้ครับเนี่ย นี่เห็นบ่ สองหัวอีหลีนะครับพี่น้อง เห็นบ่ไอ้เงินเงินที่เขาเจ้ามาเฮ็ดบุญเห็นบ่ฮะ พี่น้อง เป็นเงินทางอ่าพี่น้อง บ้านใกล้เคียงเฮาเด้นะเพิ่นมาเฮ็ดบุญนะเพิ่นสิข้ามมาเฮ็ดบุญคือกันเด้ เห็นบ่นี่ งูสองหัวนะครับเนาะ นะแปลกดีเนาะเอาพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็มาเบิ่งนะครับ พระธาตุสัจจะนะครับเนาะวัดพระธาตุสัจจะยังไง นี่ครับเนาะ นี่ครับพระธาตุเพิ่นใหญ่มากสูงมากนะครับ อยู่อำเภอ ท่าลี่นะครับอยู่อำเภอท่าลี่เนาะ ครับ ก็สิมี หยังแน่ นะครับ เอาไหว้พระขอพรแล้วก็จะมาเสี่ยงโชคก็ได้เนาะ ไหว้พระขอพรแล้วมาเสี่ยงโชคนะครับ นี่ สาวๆมาขายลอตเตอรี่อยู่นี่ บอกมีรางวัลใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับ ครับถ้ามากก็มาไหว้เบิ่งนะครับเนาะ ครับขออนุญาตนะพี่น้องขึ้นไป ชมวัดเพิ่นจะมองไหนเป็นยังไงบรรยากาศเนาะครับ นี่เห็นบ่ ครับเฮาบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วมาครับก็ขึ้นมา ตรงศาลานี่แหละ นี่ เห็นบ่ครับตรงหม่องจุดดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ ก็คือหันเฮาเดินทางมาแต่ละอำเภอ นะครับ Winya ว่า เห็นวัดอ่า ก็แวะไหว้ขอพรนะครับเพื่อเดินทางความปลอดภัยแล้วก็ความ สุขในใจในกายนะครับเนาะ นี่ครับบ่ครับพระธาตุเพิ่นเด้อครับเนาะ ปุ่นป้าดที่โต ลงไปฮอดปุ่นไหมครับวัดเพิ่นไหม ปุ้ย โถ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 โหย่างบ่เห็นครับเพิ่น ย่างมาเบิ่งแล้วปะทิโถพุ่นน่ะ พี่น้อง พุ่นน่ะลงไปฮอดสะพานมีฮอดกะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพร้อมอยู่ในศาลน้ำพุ่น เนี่ยถนนนะครับถนนอ่ามาจากด่านนะครับ ด่านอ่า แล้วก็จะเอิ้นด่าน อ่า ท่ากระเซ็งนะฮะบ้านนาท่ากระเซ็งนะครับเนาะ ครับนี่ขึ้นมาอ่าวัดเพิ่นติดถนนใหญ่เนี่ยถนนนี่แหละครับที่ว่าจากอำเภอท่าลีที่มุ่งหน้าไปภูเรือพุ่นนะครับเนาะ นี่แหละครับบริเวณเพิ่นนะครับวัดเพิ่นเป็นจังซี่ แบบนี้เลยเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่ง พุ่นนะครับเขามาตะตะพี่ก็ได้นะครับนี่ โอ้โหนะครับวัดเพิ่นอยู่ทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวพี่ญาติสิย่างลงไปเบิ่งข้างล่างถ่ายขึ้นมาเบิ่งนะครับเนาะสิงามคำไหนจังได เบิ่งวิวข้างๆครับวิว ภูเขาเนาะอำเภอท่าลี่นะครับเด้อ วัด พระอ่า พระสัจจะอิหยังเพิ่นเอิ้นโอ้ยเดี๋ยวผมเอาบ่ถึงนะพี่น้องขออภัยนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะวัดเพิ่นเนาะ ครับผมลงมาข้างล่างนะครับผมลงมาข้างด้านล่างแล้วเด้อครับเด้อ ตรงประตู อ่าทางเข้าวัดเพิ่นเนาะดูตรงถนนเลยครับถนนเลยหมายเลขถนนสองศูนย์เก้าเก้านะครับนี่เห็นปะ หมายเลขถนนสองศูนย์เก้าเก้าตรงไปเลยนะครับ ไป อ่าไปเชียงคานได้นะครับถนนเส้นนี้ไปเชียงคานได้แล้วก็ ไปด้านด้านได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับ นี่ทางว่าเขาวัดเพิ่นนะครับเนาะ ลักษณะแบบนี้เลยเห็นปะ ท้าวเวสสุวรรณพญานาคเจ็ดหัวนะครับอยู่ตรงวัดเพิ่นเลย พระธาตุสัจจะนะครับนี่ พระธาตุสัจจะนะครับพระธาตุสัจจะนะครับ อำเภอท่าลีจังหวัดเลยยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ลานบุญสัจธรรมนะครับนี่นะครับนี่ มันเขียนไว้มาเลยเลย วัดลาด ปู่ทรงธรรมพระธาตุสัจจะ สูงสามสิบสามเมตร พระโพธิสัตว์กวนอิมสูงเก้าเมตรนี่เพิ่นเขียนไว้บอกเลยครับเด้อ นี่ ท่าลี่เมืองธรรมะ มรดก ริมน้ำเหืองโอ้เห็นบ่ครับจะเอามามาอ่านเบิ่งน้ำเที่ยวเที่ยวเที่ยวเบิ่งน้ำนะครับเนาะพี่น้อง เที่ยวเริ่มไป นะขึ้นเบิ่งท่านเพิ่งเห็นบ่ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง อยากให้ไปเบิ่งบ้านแล้วครับเนาะ พูด พระแม่กวนอิมสูงจักเมตรครับพี่น้องเห็นบ่ที่ Winya อ่านเบิ่งให้เบิ่งหันเนาะครับเนาะ เออกะผ่านมาก็แวะแวะเบิ่งเนาะพี่น้องเฮาเฮามีโอกาสก็มาแวะไหว้สักการะบูชาเพิ่นเบิ่งเนาะเนาะ ก็ Winya ความรู้สึกของ Winya เนาะเป็น Winya เองหันเห็นพระธาตุ ที่ว่า เฮาอยากไปไหว้เฮาก็ไปไหว้โลดเด้อครับเด้อขี่รถผ่านก็แวะ เวลาจักนิดนึงก็ได้เนาะห้านาทีสิบนาทีไปไหว้ นะครับแล้วก็ไป ร่วมเฮ็ดบุญนำเพิ่นจักหน่อยก็ได้นะครับเนาะ เมืองไทยเฮาสิละเฮาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาเนาะ ครับไหว้พระแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เดินทางมาก็แคล้วคลาดปลอดภัยสินะขอพรเพิ่นเนาะครับเนาะ วัดเพิ่นที่ทึ่ง ผู้หน่อยๆเล็กน้อยอยู่เนาะครับเนาะ แต่วิวดีมาก Winya อยากกันมาเมื่อยย้อนอยู่ นะครับเนาะ เมื่อยย้อนเอาชมบรรยากาศนำวัดเพิ่นกว้างอยู่ครับ เพิ่นมีหมองยาง ข้ามไปพุ่นฮอดไปแม่น้ำกวนอิม นะครับยางทั้งพุ่นได้พร้อมเนาะ บ้านนี้ว่างหันอยู่ข้างล่างแม่นบ่ครับอยู่ อยู่ด้านอ่าขาติดถนน ทางขึ้นวัดเพิ่นเนาะ รถเอาเขามาได้คือกันนะครับรถเขามาวัดเพิ่นก็ได้คือกัน นะครับก็มีทางขึ้นอยู่ข้างๆคนละข้างนะครับนะ อ่าว่างหันอยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงแล้ว พี่น้อง ย่างขึ้นมาเมื่อยก็บ่เป็นหยังครับย่างนี่ความบุญเนาะ เนี่ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาจากพุ่นแล้ว ชม ความงามของธรรมชาติภูเขา นะครับ บรรยากาศรอบๆเลย เห็นปะ นะครับ เมื่อยอยู่ครับเนาะ เอา อ่าบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เมื่อยโดยบุญ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เมื่อยโดยบุญก็บ่เป็นหยัง ไปย่างรอบๆมันก่อนนะครับเนาะ ว่าวัดเพิ่นเป็นจังไดแน่เนาะครับเนาะ เนี่ยบริเวณวัดเพิ่นจะลักษณะแบบนี้ นะ พระธาตุเพิ่นมีข้างนอกข้างใน ขออนุญาตเด้อปู่เด้อนะครับ เบิ่งเพิ่นประดับประดางามส่ำใดพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย เฮามากะ ขึ้นบันไดเข้าไปในพระธาตุเพิ่นเนาะ ทำบุญ ใส่เงินใส่ทอง นี่ ทำบุญใส่เงินใส่ทองเห็นบ่ ก่อนสิขึ้นไปพระเจดีย์เพิ่นนะครับเนาะ นี่ มีหยังน้ออยู่นี่ อีพ่อค่อย ไปน้อทำบุญซื้อโลงศพว่าจ้ะ ทางกำลังจะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
โอ้ตกใจเบิดพี่น้อง โอ้ย
เสริมดวงชะตา
อ่า
ก็ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
เห็นบ่ครับ เห็นบ่
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ครับ สาธุ
เสริมดวงชะตา
ลุงบุญมี บุญมากอ๋อมากบุญโอ้
ก็ปีชง ซื้อโลงศพ
ครับ
ให้แก่ผู้ยากไร้
นั่นเห็นบ่ครับ Winya ก็ อดใจบ่ได้นะครับก็ต้องฝากเงินทำบุญน้ำเพิ่นนะครับเนาะการนักศรัทธานะครับเนาะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
สาธุเด้อครับผม
เสริมดวงชะตา
ครับ
ก็ปีชง
ครับผม เฮ็ดบุญเด้
ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
อลุงลุง ลุงบุญมี มากบุญนะครับเนาะครับผมเฮ็ดแล้วนะปูเนาะครับ ชมบรรยากาศนะครับด้านเทิง
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
นี่ พระเจดีย์เพิ่นดูเป็นจังซี่พี่น้อง
เสริมดวงชะตา ก็ปีชง
ครับ
ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ทรงพระเจดีย์เพิ่นคือ วัดหลวงปู่ได้วัดปัญญาทโลอยู่เด้แต่ว่าด้านล่างมันจะเป็นเหลี่ยม
ขอเชิญทำบุญสะเดาะ
เป็นเป็นเหลี่ยมๆหลายๆเหลี่ยมหลายมุมนะครับเนาะ
อายุ
ข้างด้านนี้ก็เขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นเป็นคือดอกบัวนะครับ
เสริมดวงชะตา ก็ปีชง
คือดอกบัวเนาะ ครับ
ซื้อโลงศพ
อืมนี่ เสียงกลองเสียงกลอง นะครับเนาะ นี่รอบๆเพิ่นเด้อนี่เด้อพี่น้อง รอบโบสถ์เพิ่นเด้ มีหม่องเข้าบ่น้อ ข้างในโบสถ์นี่นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ครับ Winya มากกับมากสิล่ะมาเจาะลึกๆข้างในเนาะครับมาแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี ฮู้นำว่าข้างในพระเจดีย์เพิ่นมีหยังแน่นะครับ Winya ก็มาเบิ่งนี่ เอ้าทางนี้ก็มีทางลงพร้อม นี่คุณนิยมคุณประชุม โอ้ขออนุญาตอ่านชื่อเพิ่นเนาะครับ ครับนี่เอาทางลงไปพี่ ไปใส่แน่ โอ้พุ่นนะครับ มีโบสถ์โอ้โบสถ์เพิ่นอยู่พุ่นครับ โบสถ์เพิ่นอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่น โบสถ์อยู่พุ่น ครับ โบสถ์ทุกคน โอ้โบสถ์เพิ่นทุกคนนะครับ นี่มีสระน้ำเห็นบ่พี่น้อง มีสระน้ำอยู่ด้านล่างเห็นบ่ เอาไปเบิ่ง เห็นบ่ครับบรรยากาศพูน เห็นบ่ครับ มีสระน้ำไปกวนอิมอยู่ด้านล่างพระพุทธรูปเพิ่นองค์ใหญ่นั่งตั้งพุ่นนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่ง ในในโบสถ์เพิ่นนะครับนะ ครับมียากขึ้นมาทางเจดีย์เพิ่นทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในเนาะครับว่ามี พระอย่างแน่ขออนุญาตด้วยครับเด้อหลวงพ่อเพิ่นบอกว่า อากาศร้อนมา อนุญาตขออนุญาตให้ใส่รองเท้าได้นะครับเนาะเพิ่นบอกอยู่ โอ้ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ครับ สาธุสาธุอ๋อ ครับนี่ สาธุนะโมพระแก้วมรกตครับ ห้ามปิดทองนะครับพระแก้วมรกต เห็นบ่ครับ จะปัจจัย ต้นบุญบารมีครับ โอ้ เพิ่นคือห้ามขึ้นบ่นอน คือสิบ่ให้ขึ้นนะครับเนาะมีอย่างไรแล้วอยู่ในโบสถ์ สิมีสั่นเทิงบ่เพิ่นสิปิดนะครับเพิ่นปิดบ่ให้ขึ้นเนาะ แสดงว่าช่วง นี้ก็สิบ่ให้ปิดนะ นี่พระแก้วมรกตครับ สวยงามมากนะครับอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็รูปปั้นต่างๆนะครับ บ่งบอกถึงประเพณีเนาะเห็นบ่ สังเกตบ่พี่น้องเขามาก็สังเกตนะครับเนาะ ประเพณีอย่างแน่ หรือว่า พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะครับเห็นบ่ มีอย่างแน่เห็นบ่ ครับ ห้ามจับองค์พระนะครับเห็นบ่ ครับ นี่ นะครับเนาะ ครับ เห็นบ่ครับเนาะ ครับเข้ามาในเจดีย์เพิ่นเย็นไหมครับฮ้อนๆเย็นเลย เย็นสวยๆเลยครับเนาะ บ่น่าเชื่อเด้นะครับนะครับถ้าเกิดพี่น้องผู้ใดว่างก็มาบูชานะครับสักการะบูชาเพิ่นรูปปั้นต่างๆอยู่เทิงหัวเฮานี่ บ่งบอกหยังแน่สื่อเห็นพุทธประวัติต่างๆเด้เห็นบ่ นะครับ อ่า Winya ออกจากโบสถ์เพิ่นมาแล้วนะครับเนาะอันนี้ โบสถ์เพิ่น สิแม่นเก่าเหลี่ยมเมื่อใดบ่ครับเนาะ เบิ่งวิวธรรมชาติมากในวัดเพิ่นเนาะขึ้นมาเทิง ธรรมชาติมากครับนี่รอบรอบบริเวณ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ สิซื้อความหมายหยังแน่ก็มาเบิ่งเอานะครับเนาะเพิ่น เพิ่นเฮ็ดงามอีโบสถ์ไอ้พระเจดีย์เพิ่นใหญ่มากเลยเด้นะครับ ครับยากก็สิบ่เว้าหยังแรงเพราะว่าอาจสิ ที่ ปฏิบัติธรรมอาจสิมีพระเพิ่นนั่งปฏิบัติอยู่คนนะครับเนาะ Winya ก็สิบอกค่อยๆนะครับเนาะอาจสิบ่ได้ยินเสียง Winya นะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะครับเอา ลุง บุญมี มากบุญนะครับ ขออนุญาตกลับด้วยลุงมาเนี่ยแล้วแล้ว
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ครับ ลุงบุญมีกับลุงบุญบุญมากนะครับ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ไปลุงกันนะ เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว ครับ บรรยากาศนะครับเนาะครับพี่น้อง
เสริมดวงชะตา
มากับแวะมานะครับ
แก้ปีชง
มา
ซื้อโลงศพ
ไหว้เบิ้งอำเภอท่าลีนะครับ จังหวัดเลยนะครับ
ขอเชิญ
อ่าขอเรียนเชิญหน่อยดิขอเชิญเรียนเชิญคุณมาเที่ยวหน่อยดิวัดไหน
ฮะ
วัดอะไรเอ้า
เบาไหมเบา
เบ้าหน่อยเบ้าหน่อย ฮะเอาเบ้าหน่อยดิเรามามาอุดหนุนลอตเตอรี่ด้วย
ตื่นกล้อง
อ่า ครับผม
แต่เนี้ยเบา
ครับ เบ้าเบ้าภาษาเลยก็ได้เอาเบ้าภาษาเลยก็ได้ครับ
เอาไหมจังหวัดเราภาษาเลยแต่ว่า
ว่าภาษาเลยว่ายังไงยาย
เออ
ภาษาเลย
คุยสิ
ครับวัดยังก็ครับวัดอะไรนะ
วัดพระธาตุสัจจะค่ะ
วัดพระธาตุสัจจะอยู่ในอำเภอ
อยู่อำเภอท่าลี่ค่ะ
ครับผมท่าลี่เนาะ
จังหวัดเลย
ค่ะ
ครับผม
อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย
ถ้ามาถ้าถ้า เอฟ ซี มาเที่ยวอย่าลืมอุดหนุนลอตเตอรี่
ค่ะ
น้องๆเขาด้วยนะครับ
ประจำประจำที่นี่เลยค่ะ
ดูประจำเลยใช่ไหม
ใช่
ครับผม Winya ก็เอามาแล้วนะครับ <laughs> เอามาแล้วรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สอง น้องก็บอก
สองตัวสองตัว
<laughs> เดี๋ยวงวดหน้ามาเอาหมดเลยถูกวันที่หนึ่งนี่มาเอาหมดเลยเหมาหมดเลยนะครับเนาะ
ค่ะขอให้โชคดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ Winya กา ไปคุยกับสาวขายลอตเตอรี่นะว่ามันผู้สาวเขาเจ้า ครับเขาเจ้ามาขายลอตเตอรี่อยู่นี่แหละประจำเลยเพิ่นมานะครับ Winya ก็เลย อ่าไปไหว้พระขอพรเพิ่นนะพระธาตุขอพรเพิ่นแล้ว ว่าแน่นะคนเฮา คนเฮาบ่ไม่มีไม่รู้วันตายรู้แต่วันเกิด นะครับ ไม่รู้อนาคตข้างหน้าไม่มีใครรู้อนาคตข้างหน้าคืออะไร นะครับ รู้แต่ปัจจุบันนะครับกับที่ผ่านมาว่าเป็นอะไรบ้างแต่อนาคตไม่มีใครรู้นะครับเนาะพี่น้อง แต่ว่ามีอย่างไรกะ มาเฮ็ดบุญอยู่ไสกะเห็นละครั้งใหญ่ก็มาไหว้เบิ่งเบิ่งเนาะเขามาขอเคาะเบิ่งปึงปึงจะเข้ากันนะเดี๋ยวย่าไปขออนุญาตเคาะ เคาะละครั้งใหญ่กันนะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยว ปาดที่สุด มาแห้งแต่เดี๋ยวพี่ย่าตั้งกล้องข้าวกัน ตั้งกล้องตั้งกล้องข้าวกัน เอาตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องก่อนเนาะตีของง่ายๆกัน ใหญ่ดังๆเด้อหลวงปู่เด้อครับผม เอาพี่น้อง เห็นไหมครับของตีไอ้ระฆังใหญ่หึนหึนเลยครับ ตีของใหญ่จักเทียกันนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้กันพี่น้อง ตั้งกล้องกัน ตีของใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวย่านตั้งกล้องไว้กันนะครับไปตีตีของใหญ่กัน นะครับไปไปตีของใหญ่เอาพี่น้องไปตีของใหญ่ครับโอ้ตีบ่ฮอดเด้โอ้ยยิ่งใหญ่ดังมากมากเด้อหลวงปู่โอ้ยิ่งใหญ่มากดังขนาดครับดังดังครับผมพี่น้องเลยครับตีแล้วครับพี่น้องกะโอเคครับขอตีของตีละครั้งใหญ่ตีกองคองใหญ่ก็ให้ซื้อรางวัลที่เอ่อนำเขาเจ้าไปแล้วหารางวัลที่หนึ่งกับรางวัลที่สองคนบอกนะครับนะก็สิดังขึ้นมาก็สิได้มาไหว้เพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับเนาะครับงวดหน้าสิมาอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ารางวัลที่หนึ่งอีหลีนะครับเนาะครับบ่มีหยังไรพี่น้องอ่ะพาเอาบุญ เฮ็ดบุญนะครับ ครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม